นี่คือเบื้องหลังการถ่าย เอ็ม วี เพลง HighTension ครับ Content Creator เยอะมากนะ เป็นร้อยมั้งเนี่ย เยโยสวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ครับทุกคน แล้ววันนี้ครับเราจะมาถ่าย เอ็ม วี ครับผม และนี่คือเบื้องหลังการถ่าย MV BNK48 กับเพลง HighTension ครับ อันแรกครับ ตอกบัตรครับผม นี่เป็นฉาก บอกความว่า อารมณ์ตอนนี้เหนื่อยครับ โดยใช้โพสต์อิทเป็นตัวเรา
ไม่กำกับพี่
ผมกับช้างม่วงครับผมวันนี้
นี่พี่บี้เป็นผู้กำกับ เอ็ม วี
เฮ้ย
ท่านผู้บริหารกำลังดูซีนอยู่แล้วครับ
ครับ นั่งก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องเบส สวยนะวันนี้
ขอบคุณค่ะ
ลุคนี้ลุคนี้
ใช้ให้หนักเลยนะคะ นานๆก็ได้เป็นลูกน้อง
เฮียเฮีย จะได้เข้าใจ feel เป็นลูกน้องบ้างนะเฮีย เป็นพนักงานอ่ะ
ยิ้ม
ดีนะ ใช้ได้นะช่วงช่วงไหลที่จมูกอ่ะ เออได้อยู่
เฟรมนี้จะ perfect มากถ้าไม่มี ปอนอยู่ข้าง อ่ะหลอกเล่นนะปอนรัก love love
พี่เมื่อกี้หนูร้องไห้เก่งปะ
โอ้ย ดีมากเลยหยอดตุ๊บปุ๊บไหลไหลไหลเลย
เฮ้ยหนูร้องจริง
แล้วแก๊งบุฟเฟ่
บุฟเฟ่ครับบุฟเฟ่ สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมาก
สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณกันซะแล้วขอบคุณกันก่อนซะเลย
ขอบคุณที่มาช่วย
เหมือนไม่ได้ค่าตัวกันพี่
ครับผม
สวัสดีครับ อะไรอ่ะทำไมอ่ะทำไม
ไม่มีอะไร กลัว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 
น้องคุณจุเอ็ดตี้จะทำไม่ทำดูไปเลย ไปทางนั้นซะแล้ว
เอามุกอะไรก็ได้ผมผมผมขอ ไปพี่ไปเขาเนี่ยครับบุฟเฟ่ไปกินบุฟเฟ่ไปกินบุฟเฟ่
ครับฉากนี้เป็นฉากที่ทุกคนอยู่ในซีนด้วยกันทั้งหมดครับผมออฟฟิศที่มีความน่าเบื่อในการทำงานครับนี่คือการรวม content creator เยอะมากนะแค่ฉากนี้ก็หลายคนนะครับผมวันนี้กองใหญ่ นะฮะก็ คนเยอะคนเยอะคิดเป็นร้อยมั้งเนี่ย
ร้อยได้พี่
เป็นร้อยนะ
ชั้นเดียวนะมีหลายชั้นนะ
ใช่อันนี้เป็นคนเป็นร้อยนะฮะ ฉากต่อไปละน้องจะเริ่มมาเข้าฉากแล้วนะครับ ถ่ายฉากนี้ก่อน
Action คือมันจะมีสอง cut อันแรกคือเดินจากตรงนี้ยาวไปนู่นใช่ป่ะคะ และอีก cut หนึ่งมันคือจะให้เดินจากตรงนี้ รับแค่เท้านะ เดินเข้ามา
บอลมาตั้งแต่ตีสี่ฮะ
มาสิสิตอนนี้เที่ยงห้าทีนี่เที่ยงตรงกล้องมาถึงหน้าแล้ว
คนลุก
มันดีใจลั่นเลย
ดอลลี่ต้องขอบคุณดอลลี่
แล้วก็เดี๋ยวต่อจากนี้จะเป็นพี่ต่อ
อ่าผมเล่นด้วยครับ โอเคครับผม ซีนผมละซีนคนอื่นต่อครับเดี๋ยวผมไปขี่แบบ
เดี๋ยวฉากนี้ทุกคนจะต้องเต้น นี่ดูเอกพานุเอกพานุ
โอ้เย่ ลุกขึ้นมาเต้น
เอกพานุใส่สุดเอกพานุ
เชเปลี่ยนมูดเลย
ได้เวลาฉายแสงแล้วพี่
เต้นยับ
เต้นกับพานุ
ชื่อบล็อกเหมือนกันแล้วแบบพยายามจะโยนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
โยนกล้องเหรอ
ใช่แต่ว่าพี่โยนเบอร์เกอร์
คือวงกลม
อันนี้เป็นซีน battle ครับมันจะมีแต่ละคนมาแบบ รวมๆกัน Oh yeah.
พี่อยู่ที่ไหนพี่ตอนนี้
อยู่ที่ตึกแคท ตึกแคทนี่ไม่ใช่ตึกแมว ตึกแคทเป็นตึกที่เป็นค่ายโทรศัพท์มือถือที่เขาส่งสัญญาณให้กับพวกเราในการใช้โทรศัพท์อะไรต่างๆ มันทำให้สัญญาณเนี่ยมันรวดเร็วขึ้น แล้วพอสัญญาณรวดเร็วขึ้นมันก็จะทำให้เราเนี่ยติดต่อประสานงานอะไรกับคนที่เรารักได้อย่าง
เขาไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อเราไม่ได้เรา เราจ่ายตังค์เขา
อ๋อแต่ตอนนี้เขากำลังเซตเทวีกันอยู่ครับ แล้วเราก็จะมาเต้นกันตรงนี้ ซึ่งจะเป็นซีนปิด
ของ เอ็ม วี เลยอันนี้เป็นซีนสำคัญของ เอ็ม วี เลย
ผมเห็นอันนี้แล้วผมรู้สึกชอบมากนะ เพื่อนๆช่วยตัดสินใจหน่อยครับว่าระหว่างที่มิลเลนเนียมฮิลตันกับตึกเนี้ย ผมจะเอาตังค์ที่ไหนซื้อดี
อยากรู้ว่าถึงไหนแล้วตอนนี้
อันนี้ซีนสุดท้ายฮะ ซีนใหญ่ฮะ ใช่ใช่ของวันนี้ แต่มันอาจจะต้องเก็บโน่นรายยิบย่อย แต่นี่มันคือการมาถ่ายฉากสุดท้ายนะฮะ ก็คือฉากเวทีบนดาดฟ้าครับ
ครับมีอะไร
ไม่มีอะไร
อ๋อมาถ่ายเบื้องหลังตอนนี้ก็ตอนนี้เดี๋ยวผมเป็นคนเป็นคนนำเต้นพวกนี้เอง
ถ่ายเบื้องหลัง
เฮ้ย
โชว์เสียงกระตุ้นเราไปหน่อยเสียงหัวเราะ
ไม่ได้หัวเราะเลย
อ้าวจีโน่
ครับผมเนี่ยแหละก็เป็นประสบการณ์ดีๆขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามคลิปนี้แล้วก็กดอ๋อยังไม่จบ ลาเข้าไม่ก็บอกเขาไว้ก่อนไงให้กดแชร์คลิปนี้ออกไปครับผมแล้วก็คลิปใหม่มาทุกวันอังคารศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์นะบอกบอกให้ติดตามไว้ตั้งแต่ตรงกลางแล้วก็ไปดูพี่บี้ยิ้มกันครับ พูดไงพูดไง
ไม่ดี
อรุณสวัสดิ์วันที่สองของทุกคนครับผมและของพวกเราครับวันนี้เราจะมีถ่ายกันที่มาบุญครองครับผมที่ออฟฟิศ บี เอ็น เค แล้วก็มีบนรถตุ๊กๆแล้วก็ไปที่หัวลำโพงนะฮะอินฟลูเอนเซอร์ก็จะมาเจอกันที่หัวลำโพงเรามาลุ้นกันว่าจะมีใครบ้างนะ
โอเคครับ
ฉากน้ำหนึ่งเปิดม่านจะเอ๋เปาะ
And action
เอาเอาจะทักเข้าไปทัก
เฮ้ย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บางกอกเบอร์สวัสดีครับ
เฮ้ยได้ว่ะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจับดูท้องดิมายัง
มาแล้วครับ
เริ่มมานะ
มาแล้วครับแต่ตูดเป็นสีชั้นเลยตอนนี้นั่งรถ
ในช่วงนี้เขาต้องฟิตซ้อมช่วงนี้นะณวันที่ถ่ายนะ
คืออย่างนี้เว้ยพี่อาจจะคิดว่าไมเมเนสจะชนะผมก็คิดเหมือนกันนะพี่
วงในวงใน วงใน ผมเชียร์ผมเชียร์ผมเชียร์คิวเทไหม
อย่าเชียร์เนสพี่มันมันขี้โกงพี่ มันขี้โกงตั้งแต่เกิดแล้วอะตั้งแต่ที่มันเชื้อฝรั่งแล้วอะพี่โกงตั้งแต่พ่อมันแล้วอะพี่ ไอเน็ตมึงล่วง
ว่าคนที่ดูวิดีโอนี้น่าจะรู้ผลแล้ว
รู้ผลแล้วใช่ผมก็รู้แล้ว ไอเน็ตมึงล่วง ไม่ได้ครับเขาไม่ได้ครับต้องทำงานอยู่ครับ เอาเชิญเออเชิญครับ
คิวเทคิวเทเอามาเป็น
เป็นยาม
เอามาเป็นยาม เรื่องใหญ่
ใหญ่กว่านี้ค่ะกลัวกว่านี้กลัวกว่านี้
ครับผม ได้ครับคิวเทหมดแล้วครับ
กลับกลับบ้านได้เลยจ้า
อะไรนะครับพี่
หมดแล้วหมดแล้ว
ไม่เมื่อกี้ผมผมพลาดนิดหน่อยพี่
พอแล้วไม่ได้แล้ว
เมื่อกี้เมื่อกี้มีอะไรเข้าไปในเสื้อ
โอ้ได้แล้ว
กลับไปเถอะกลับไปเถอะขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้คุณเชิญหลุดหลุดขำมา
น้องเขา bye bye แล้วน้องเขา bye bye แล้ว
เอาเดี๋ยวนะซีนผมจบแล้วเหรอครับ
ใช่จบแล้วจริงๆจ้ะ
ผมขับมาจากรังสิตสองชั่วโมงแล้วผมก็รอประมาณห้าชั่วโมงแล้วตอนนี้ก็จบแล้วเหรอครับ
มีแค่นี้แหละ
เป็นบ้าสักห้าวิครับ เป็นบ้าสักห้าวิอารมณ์แบบมุดแบบบ้าๆเลยนะฮะ
โอเค ใหญ่ๆอ่าโอเคดี โอ้ยอยากเก็บเป็นเบื้องหลังเลย
แค่
ครับพี่ว่าอันนี้อ่ะหาหมายถึงว่า <laughs> ตัดเป็นเบื้องหลังคนชอบ ซีนนี้จะเป็นซีนที่ยากนิดนึงครับเพราะว่าเป็นซีนที่เราจะถ่ายรถตุ๊กๆนะฮะที่วิ่งอยู่ กรุงเทพโอเคครับเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันครับผมนี่ครับกล้องอยู่ด้านหลังครับผม เจอกันครับผม จะเป็นกรุ๊ปนี้กรุ๊ปผู้ชายก่อน
ครับ
อ่าวิ่งอ่ะทีนี้แอค แอควิ่งที่จะกระจายเข้า
ก็คือเดี๋ยวให้มากันเป็นกรุ๊ปแหละครับแต่ว่าจะวิ่งกันตรงฝั่งนู้นกล้องจะมีกล้องตามแล้วก็วิ่งนำกล้องไปแล้วก็อีกกรุ๊ปหนึ่งจะวิ่ง เข้ามาแทน
เดี๋ยวเราจะกลับไปน่าจะเป็นช็อตที่ต้องเต้นรวมกันละ
สุดท้ายยัง
เป็นซีนใหญ่แต่ผมไม่รู้ว่าสุดท้ายหรือยังอันนี้ขึ้นอยู่กับผู้กำกับแต่คิดว่าอันนี้แหละก็จะรวมอินฟลูเอนเซอร์ Youtuber ก็จะ ไปรวมตัวกับน้องๆไอดอล จะบีบทำไมเนาะก็จะไปเจอกันกับ BNK48 นะครับก็เดี๋ยวจะไปสนุกด้วยกันกับ MV High Tension
ผมว่าไอ้ตรงเนี้ยเราจะเปิดตัวน้ำหนึ่งน้ำหนึ่งเดินผ่าวงเข้ามาเดินผ่าวงจากข้างหลังเข้ามาแล้วก็ดีดนิ้วป๊อปึ๊บถอยเอาออกเห็นทุกคนแล้วก็จะมีข้าง ก็ข้างรวมๆซ้ายขวาซ้ายขวาเก็บรวมข้าง
ว่า เดี๋ยวเราแม่งหาจังหวะดีๆเว้ย
ทำไมวะ
พื้นที่ จากอยู่ข้างหลังวิ่งไปข้างหน้าแม่งเลยสาแต่งชุดมาซะเต็มเลยพวกเราอืมกูจะพามึงเข้าวงการให้ได้เว้ยเพื่อน
แต่ก่อนจะพากูเข้าวงการมึงควรแปรงฟันก่อน
ผมเจอกล้องไม่ได้เจอกล้องชอบใส่ คุณมาจากช่องไหนเนี่ย
อันนี้คือเบื้องหลังของช่องเดอะสกา
อ๋อ
ไม่ได้เลยไม่ได้ แก๊งนี้คือไม่ได้เลย
เฮ้ยตรงนี้นิ่งไหมเหรอ
นิ่งไป
เขาบอกว่าเรานิ่งเกินไป
จบงานเป็นคนละห้าแล้วนะ
เขาบอกว่าเรานิ่งเกินไปข้าวกองไม่อร่อยวันนี้ รอ
หน้าต้องตื่นก่อน
ทำยังไง
ที่เหลือก็ต้องแบบให้มันแบบให้มันเป็นคลื่นอ่ะ เออ
มันอย่างนี้ได้แต่ไม่ใช่แบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเหมือนกับไม่เพราะตรงนี้เดี๋ยวพี่จะบอกอะไรให้เอาเว้นว่างตรงนี้เว้ยแล้วทีนี้เอานี่คิดตัวเล็ก
อ๋อ
มาเห็นนี่อันนี้คือเต็มเต็มเลยเนี่ยกับเลน คืออย่างนี้ได้แต่
ถ้ากระโดดมันมัน
แต่กระโดดมันโหมันพุ่งขึ้นแบบ
โอเคโอเค
ทะลุเฟรมอ่ะ
ได้อย่าทำนะ
เอ็กต้าอยากเด่นก็อย่างเงี้ย
ทุกคนอยู่แถวๆนี้
ผลักดันผลักดันเข้าวงการผลักดันเข้าวงการ
เดี๋ยวเลย ใกล้ถึงฉากสุดท้ายแล้วครับตอนนี้เรามาแรปกัน
อันนี้ฉากสุดท้ายแล้วเหรอ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
คือจบตรงนี้เลยเหรอครับ
ใช่ครับนะวันนี้ก็เป็นแรปแรปแล้วก็จะหมดแล้ว
เดินเลยเดิน
แล้วมีพิตตี้สนามมวยด้วย
เฮ้ยพิตตี้ดิโอ้ยโคตรเซ็กซี่เลยอ่ะใส่ชุดโชว์ดือด้วย
โอเคพี่
แรปหมดทุกคนยัง
อ่าเปลี่ยนคนครับพี่ตอนนี้เหลืออีกสองแก๊งฮะ
อ่าอีกสองแก๊ง
โอเค
ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่เจ็ดออกจากสถานี
ปิดไปปิดไปปิดไป
ว้าวเรียบร้อยสุดยอด
ทำดีนะทำดีมากก็
ก็ใช้ได้
สุดยอดเออก็เนี่ยฝึกฝึกไป
เฮ้ย
นะก็ดีแล้วที่ที่เราก็เห็นพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะ
โบนัสปีนี้ว่าไงคนนี้
เออก็เดี๋ยวจะพิจารณาให้เป็นพิเศษ
ครับ
นะ
พี่
โอเคโอเค
ดีใจมากเลยครับที่ทุกคนมาช่วยในวันนี้ทำให้ เอ็ม วี ในคอนเซปต์ที่เราอยากทำก็เป็นจริงก็ขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอเบื้องหลังอันนี้นะฮะก็ได้เห็นเบื้องหลังการทำงานเนาะผมอาจจะไม่ได้คุยกับคนดูเยอะเอาแต่เครียดด้วยแล้วผมก็พยายามทำให้มันตรงในเวลาสคริปต์มันต้องดูหลายอย่างสมองมันต้องนึกหลายอย่างผมอาจจะไม่ได้คุยกับคนดูบ่อยแต่จะได้เห็นเบื้องหลังว่าเราทำอะไรกันเนาะก็เราแก้ปัญหาตลอดปัญหามันเกิดมาตลอดเราต้องแก้อยู่เรื่อยๆนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะถ้าชอบก็อย่าลืม เป็นกำลังใจให้พวกเรากดไลค์แล้วก็เข้าไปดู เอ็ม วี จริงนะฮะแล้วก็วิดีโอเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์เนาะเราก็อยากให้มันออกมาดีที่สุดครับ ขอบคุณมากครับทุกคนรักนะจุ๊บๆ